ลิงปิงพูดก่อน
นี่กับพี่วิ่ง
อ่ะกัดยังบอกกัดแล้ว
อื
อืมกัดเลย
มกัดกัดกัดหวานหวานกัดกัด
<laughs> ทางนี้กัดฮะ
กัดดิ
ใช้ฟันกัด กัด อืม อร่อยเปล่า อ่ะเร็วอ่ะกัดกัดดูบ่
กัดกัดอีกรอบนึง
อืม กัดกัดให้ขาดเลยกัด อืมอร่อย เฮ้ย เฮ้ย อร่อย
แหม
กัดเนี้ย หักเลย โอ้ย
อร่อยเลยกำลัง
เองสวยก็เนี่ยเดี๋ยวส่งให้ติดดูดิ โอ้ย